โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ 3007x นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมทริคเช่นเคยนะครับส่วนจะมีทริคไหนที่น่าสนใจบ้างเนี่ยก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเช่นเคยนะครับถ้าไม่ชอบทริคไหนก็ปล่อยผ่านนั่นเองนะครับผมส่วนทริคไหนที่รู้สึกว่ามัน work หรือว่ามันโอเคเนี่ยก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นั่นเองนะครับส่วนในคลิปนี้ถ้าชอบทริคไหนหรือไม่ชอบทริคไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าครับผม let's go โอเคครับผมก็สำหรับทริคแรกของเรานั่นเองนะครับผมทริคนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะสามารถทำได้แค่ในโหมดธรรมดาเท่านั้นนะครับเพราะว่าในโหมด rank เนี่ยมันไม่มีสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับผมประมาณนี้จากนั้นนะครับผมให้เราเนี่ยกดสเก็ตบอร์ดนะครับก็ไหลลงไปนะแล้วค่อยกดพุ่งนะครับแล้วก็กดกระโดดประมาณนี้นะครับนี่ก็จะสามารถขึ้นมายิงศัตรูได้แล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะแล้วเพื่อนกูทำอะไรนะ คือสำหรับทริคนี้เนี่ยมันทำง่ายมากๆนะครับผมมองว่าถ้าเอาไปทำเล่นในโหมดธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาไว้ดักซุ่มศัตรูเนี่ยผมมองว่าเป็นจุดที่โอเคจุดหนึ่งเลยนั่นเองนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะเอาจริงๆถ้ามันมีสเก็ตบอร์ดใน rank นะมึงเจอกูพูดเลยทริคเนี้ยโคตรดีคือมันมีมุมเล่นนะครับข้างหลังเนี่ยก็สามารถกำบังหรือว่ากันเราได้นั่นเองนะครับจากศัตรูนะเป็นทริคที่โอเคมากๆนะครับคือถ้าไม่โดนระเบิดสูตรเนี่ยยังไงเราก็ไม่ตายนะครับประมาณนี้นะสามารถนำไปลองใช้กันได้นะครับสำหรับทริคนี้นะครับผม ส่วนวิธีลงก็นะครับขึ้นสเก็ตบอร์ดแล้วก็ลงปุ๊บปกติ จบเรียบร้อย โอเคครับผมก็สำหรับทริคที่2ของเรานั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้เราโดดมาที่หอดูดาวนะครับผมโอเคจากนั้นก็ให้เรานะครับวิ่งมาที่แท่นกระโดดตรงนี้อีกทีนึงนะครับโอเคจากนั้นก็กะระยะนะครับประมาณนี้ฟีด ปัก นี่นะครับท่านผู้ชมคือถ้าเรากะระยะตรงปุ๊บเนี่ยมันก็จะตกมาอยู่ตรงต้นไม้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหโคตรเนียนผมบอกตรงๆนะสามารถใช้ในแรงได้นะครับแต่ว่าถ้าเราตกลงไปเนี่ยเลือดมันก็จะลดเยอะพอสมควรนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับเพราะปกติที่ผมทำเนี่ยผมก็จะทำในโหมดธรรมดานะครับแต่ว่าทำในแรงได้นะสำหรับทริคนี้นะครับซึ่งดูดีๆนะครับนี่มันจะเนียนมากนะครับประมาณนี้เลยนะครับใครที่จะกระโดดมาจากฝั่งหอดูดาวนะครับผมก็จะไม่เห็นเราอะไรอย่างนี้นะใครที่วิ่งผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็จะไม่เห็นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถลองนำไปใช้กันได้นะเวลาคนวิ่งผ่านมานะครับหรือจะวิ่งมาชุบนะครับเราก็สามารถยิงได้เลยนะทุกคน นี่ประมาณนี้แล้วคือถ้าเรายิ่งมีเก็บเสียงนะครับมันยิ่งเนียนเข้าไปใหญ่นะครับนี่แบบนี้เลยนะ ซึ่งทริคนี้ก็ง่ายมากๆนะครับส่วนเดี๋ยวผมจะลองพันยานะครับแล้วโดดลงให้ดูนะว่าเลือดผมจะเหลือเท่าไหร่โอเคไป หุยทำไมผมกระโดดลงมาแล้วมันมาอีกขั้นหนึ่งเนี่ยแต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเนียนนะครับประมาณนี้ก็โดดลงไปอีกขั้นฮึบ โอ้สรุปคือเลือดลดไม่เยอะนั่นเองนะครับเพราะว่าโดดลงมาขั้นเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็น2ขั้นนะตอนแรกเราอยู่ตรงนี้ฟึบแล้วก็ตกลงมาตรงนี้ฟึบนะครับประมาณนี้นะซึ่งตรงนี้ก็สามารถใช้เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะเห็นได้ง่ายหน่อยประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับ trick ต่อมาของเรานั่นเองนะครับก็จะอยู่ทางด้านของเมืองเคปทาวน์นะสำหรับ trick นี้สามารถนำไปใช้ใน rank ได้นะครับเพราะว่ามันมีใน rank แล้วนั่นเองนะครับสำหรับตู้ปันสุขนะโอเคครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับวิ่งมาตรงนี้นะคือถ้าเราไม่มีเพื่อนเราก็จะไม่สามารถทำได้นะหรือว่าอาจจะทำได้วะสำหรับ trick นี้นะครับก็ให้เราเนี่ยมากับเพื่อนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะดูโอหรือ squad เนี่ยก็สามารถทำได้นะก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนเรายืนอยู่หน้าตู้ปันสุขนั่นเองนะครับประมาณนี้เราก็สามารถโดดขึ้นมาอย่างนี้นะครับจากนั้นก็วิ่งแล้วก็กระโดดนะฟึบเราก็จะสามารถขึ้นมาซุ่มยิงคนได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ trick ที่3ของเรานั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็สามารถใช้ได้นะครับถ้าสมมุติว่าเรากำลังนัวกับตี้อื่นอยู่ข้างหน้านะครับก็สามารถขึ้นมาทำ trick นี้เพื่อมาซุ่มยิงให้เพื่อนในตี้ได้นั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะเป็นอะไรที่โอเคนะครับถ้าไปทำใน rank นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับถือว่าง่ายนะแค่มากับเพื่อน2คนก็สามารถทำได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับ trick นี้นะครับทุกคนโอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick ถัดมาหรือว่า trick ที่ 4 ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับ trick นี้เนี่ยจะอยู่ทางด้านของพีคนะก็คืออยู่ใน map เกาะสวรรค์ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เกาะสวรรค์ใหม่ก็เข้า rank เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ trick นี้ผมมองว่าเป็น trick ที่ work พอสมควรเลยนะสำหรับการขึ้นชาร์จบ้านนั่นเองนะครับทุกคน ลองไปทำกันได้นะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยนะครับสมมติว่ามีคนดักเราอยู่ตรงบ้านฟาร์มหลังนี้นั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาดักนะครับเขาก็จะดักแถวตรงนี้ใช่ไหมประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับนี่เขาก็จะดักเราอยู่หน้าบันไดอย่างนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เรานะครับผมทำ trick นี้นะก่อนอื่นเลยนะครับให้เราเนี่ยตั้ง ice wall ตรงนี้นะครับฟึบนะครับจากนั้นก็กระโดดขึ้นตรงนี้ฟึบอย่างนี้นะครับแล้วก็กระโดดฟึบ เราก็จะสามารถขึ้นมาชาร์จบ้านได้แล้วนั่นเองนะครับ คือเป็น trick ที่ดีพอสมควรนะครับแค่เราใช้ ice wall เพียงหนึ่งลูกนะครับก็สามารถทำ trick นี้ได้แล้วนั่นเองนะครับคือถ้าเรากระโดดไม่ช่ำเนี่ยมันก็อาจจะตกบ่อยแล้วก็ทำให้เราแบบเสียจังหวะในการชาร์จบ้านได้นั่นเองนะครับซึ่งก็อยากให้ทุกคนไปฝึกนะครับเวลากระโดดขึ้นตรงเนี้ยอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับนี่ ครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนปาระเบิดขึ้นมาแถวนี้นั่นเองนะครับเพื่อกดดันเขานะแล้วเราก็ขึ้นมาทำ trick ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมายิงคนบนบ้านได้นั่นเองนะครับทุกคนคือ trick นี้เป็น trick ที่ work พอสมควรนะครับลองนำไปประยุกต์หรือนำไปปรับใช้กันได้นั่นเองนะครับทุกคน trick นี้ผมยกนิ้วให้เลยจริงๆนะนิ้วกลางอะครับ
Gone unstuck here, so alone. I love.
โอเคครับผมก็สำหรับ trick สุดท้ายของเรานั่นเองนะครับผม trick นี้จะเป็นการนำระเบิดนะครับแล้วก็แฟลชแล้วก็ทางด้านของ ice wall เนี่ยออกมาจากโซนฟรีสไตล์นะครับหรือว่าโซนเขาเรียกนะโซนฝึกซ้อมนั่นเองนะครับทุกคนโอเคก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับไปขับมอไซค์เอ้ามอไซค์กูหาย โอเคครับผมหลังจากที่เราไปเอารถมาแล้วนั่นเองนะครับก็ให้เราทำ trick นี้นะซึ่ง trick นี้ผมก็เคยสอนไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาทริปนี้มาประยุกต์ใช้อีกครั้งครับผม
ใช่แล้วนี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดออกมาตรงนี้แล้วก็เดินมาตรงกลางนี้นะครับจากนั้นก็ขึ้นสเก็ตบอร์ด หลังจากที่เราเข้ามาได้แล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ให้เรานะครับไปเอาทางด้านของระเบิดแฟลชนั่นเองนะครับเอามันทุกอย่างเลยละกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาระเบิดต่อนั่นเองนะครับฟึบจากนั้นเราก็จะไปเอา ice wall นั่นเองนะครับท่านผู้ชมฟับประมาณนี้นะครับพอเราได้3อย่างแล้วนั่นเองนะครับให้เรากดออกนะครับฟึบ confirm ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยวิ่งมาที่หน้าห้องพูดคุยนะครับโอเคครับผมจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีทั้งระเบิดแฟลชแล้วก็ระเบิดธรรมดาแล้วก็ ice wall นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองปานะ โคตรเท่
นี่ไง
ก็มาดิวะแล้วอันนี้ล่ะแล้วนี้จะโดนไหมอันนี้จะโดนไหม
มานี้ ครับอุ้ยโอ้โหโอ้โห
วิ่งไหมวิ่งไหม โอ้โหขาวด้วย เฮ้ยเอาไว้มาแกล้งคนได้เลยเนี่ยขาวไปดีขาวไปดีแต่ระเบิดเนี่ยรู้สึกจะไม่มีผลประมาณนี้นะครับซึ่งคนอื่นก็จะเห็น
ขาว ขาวไปเพื่อน
ice wall เรานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ trick สุดท้ายของเราเป็นไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
Ooh, oh.